นี่
อืม
ดูดีมะ สุญญากาศ จะเบียร์ลองจับเสียหักป่ะ
โอ้แน่น
กิโลครึ่งใช่
อืม
นี่ตั้งใจเลยนะเนี่ย ใช่ ล่าสุดเวอร์ชั่นใหม่หอมกลิ่นน้ำผึ้งกับมะนาวถ้าอยู่ในถุงแบบนี้นะต้องบอกอาจารย์เบียร์เลยว่า ถ้ายังไม่ตัดนะแล้วใส่ตู้เย็นช่องแช่แข็งนะ1 ปี
อืม
อยู่ได้1 ปี เอ๊ะทำไมฉันต้องตัดยาวเลยขนาดนั้นใช่ อาจารย์เบียร์ ลองดมซิกลิ่นหอมไหม
อืม น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งนะน้ำผึ้งแท้ๆเลยดูสินี่ นี่ฉ่ำขนาดนี้ นี่ด่ะ อุยตายกลิ่นน้ำผึ้งหอมมากเลย หอมฉ่ำเลยนะ
หอมฉ่ำ
มีคนบอกว่า ชิ้นหนึ่งเนี่ยกิโลครึ่ง ข้างในผลไม้เยอะไหม อาจารย์เบียร์ดูผลไม้สิ
อืม
แน่นมะ
แน่นๆนะ
แน่นแน่น
แต่ยิ่งศักดิ์เอาเข้าไปเลี้ยงไว้เหรอ
เย็นมุดลงไปเองค่ะ
<laughs>
นี่4 ชิ้นดัดได้ถึง16 ชิ้น
อืม
แต่ละชิ้นเนี่ยใส่ถุงทั้งหมดน้ำหนักกิโลครึ่ง
อืม
ใช่ไหมเดี๋ยวอาจารย์ข่าวเสร็จแล้วลองหวานแล้วขอคอมเมนต์หน่อยเผื่อคุณผู้ชมจะได้แบบสนใจ
ได้
เดียนแก่แล้วเดียนก็คิดว่าวันหนึ่งไม่มีงานทำเดียนก็ไปนั่งเป็นแม่ค้าขายขนม แล้วก็ มานั่งช่วยดูแลทำกับข้าวทำขนม ให้กับคนที่เขาตามไปปฏิบัติธรรม
โอ้ดีเลย
กับพระอาจารย์เบียร์
สาธุสาธุ
ไปสร้างโรงครัวโรงทานดีไหม
ดีดีดี
สอนคนทำกับข้าวฟรี
โอ้ดีจัง
ถ้าอาจารย์เบียร์ไปบวชเสร็จเรียบร้อยก็อย่าลืม ให้ญาติโยมมาตามแล้วกัน
อืม
ดีไหม จะมีโรงครัวหรือเปล่าวัดนั้นน่ะ ไม่ใช่จะต้องหาหม้อหาไหไปเองอีกฮะ
วันนี้เอามาได้เลย
แหมใบเท่านี้จะไปเปิดโรงครัวในวัดหม้อเท่านี้เป็นไปไม่ได้ อยากให้อาจารย์เบียร์กินไปแล้วก็พูดนิดนึงว่า
อ่า
ตอนนี้มีแต่คนเขาถวายของแบบนี้
อืม
ถวายพระ พระอาพาธหมดเลยทั้งวัดพระก็ไม่ได้ออกกำลังกายพระจะมาวิ่งจ็อกกิ้งก็ไม่ได้จะมาวิ่งลู่เอ็กซ์ไซส์ ยก weight อะไรเงี้ยก็เป็นภาพที่ไม่เหมาะสม
อืม
พระท่านก็ฉันฉันแล้วก็นอนนอน ทำไงอ่ะ
ความเป็นจริงมันไม่ได้อย่างนั้นนะไม่ได้นอนกินฉันฉันนอนนอน
อ้าว
จริงๆเดินจงกรมไง
ก็พระออกกำลังกายก็ไม่ได้นะ เดินเป็นวงกลมน่ะเหรอ
รู้จักไหม เดินจงกรมไม่ใช่เดินวงกลม พระเจ้าสอนเรื่องการเดินจงกรม
ค่ะ
เดินจงกรมเนี่ยคือการเดินไปเดินกลับ
ค่ะ
เดินวันหนึ่งเนี่ยหลายชั่วโมง เหมือน cardio เลยเดินไปเดินกลับเป็นการปฏิบัติฝึก
เดินไปไหนอ่ะ
เดินขวารู้ซ้ายรู้ขวาพุทซ้ายโทจับอิริยาบถการเดิน
อ๋อ
มีสติ
ยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอ
ก้าวหนอ ประมาณนั้น
อ๋อเหรอ
ซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอน่ะ
เออกูเมื่อยเนาะกูนั่งเถอะอะไร <laughs> อ๋อต้องออกกำลังกายด้วย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละคือการออกกำลังกายของพระมีความสำรวมไม่ต้องไปวิ่งเดินเร็วเท่าไหร่ก็ได้เดินเร็วไปเดินไปเดินกลับมีสติได้ฝึกสมาธิด้วย
อ๋อ
ฝึกการภาวนาตามหลักคำสอนพระเจ้าด้วยแล้วโรคภัยไข้เจ็บน้อยด้วยพระเจ้าสอนว่าเมื่อกินอาหารเสร็จให้ลุกไปเดินจงกรมเมื่อเดินจงกรมแล้วเนี่ยความเผาผลาญจะพอดีพอดีไม่เผาผลาญมากเกินไปไม่น้อยเกินไปไขมันส่วนเกินที่เอาไปใช้ก็จะดึงออกมาใช้ได้
อ่าแล้วถ้างั้นมีคนเขาบอกว่าทำบุญนะถวายจะทองหยิบทองหยอดฝอยทองทำให้พระเป็นเบาหวาน คนถวายพระนี่ต้องคิด ไม่งั้นนะบาป
พระก็ไม่ต้องฉันพอดี ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนมขนมไม่ต้องแดกกันแล้วต่อเอ้ยไม่ต้องฉันกันแล้วต่อไปนี้
<laughs> ฉันไม่ได้เหรอได้สินะ
ฉันได้หมดแหละไม่งั้นจะฉันอะไรได้อะก็มันเป็นของอันปราณีตมันเป็นของอร่อย
อ่า
ทุเรียนอย่างเงี้ยพระกินพระฉันเดี๋ยวความดันขึ้นเดี๋ยวน้ำตาลเยอะพระไม่ต้องฉันทุเรียน
ไม่ได้
เลิกฉัน เห็นไหมมันฉันได้หมดแหละอยู่ที่เราจะเอาอะไรไปถวายเอาอะไรไปให้
ใช่ แล้วก็พระก็ต้องจงกรมออกกำลังกาย
ถูกต้องและต้องรู้จักประมาณในการกินพระพุทธเจ้าสอนพระว่าโภชนามตัญญุตากินแต่พอดิบพอดี
อื
อย่ากินมากเกินไปอย่ากินน้อยเกินไปให้เหลือติดท้องไว้หน่อยหนึ่งเหลือช่องว่างในท้องไว้หน่อยหนึ่งไม่ใช่กินจนล้นออกมาคอนี่
ม อืม อืมค่ะ มิน่าล่ะถึงต้องกินเป็นกะละมัง
แต่กินไม่หมดหรอกอย่างเงี้ย
อาจารย์กินไม่หมดเหรอ
ไม่หมดมันจะหมดยังไงอ่ะ
อาจารย์มื้อเดียวนะต้องกิน3 เท่าของคนอื่นไหม
ไม่ต้องก็กินมันจะกินได้ยังไง3 เท่าของคนอื่น
แล้วอาจารย์กลางคืนถามจริงจันหิวไหมแอบขึ้นมาขโมยต้มบะหมี่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ต้องแอบก็ได้ที่จะต้มก็ต้มเลยนะไม่ต้องแอบบันบ้าตัวเอง
แต่ไม่หิวใช่ไหม
ไม่หิวคือเราก็พระพุทธเจ้าก็บัญญัติเรื่องยาวัคชีวิกไว้ น้ำปานะเปลือกไม้รากไม้ใบไม้เมล็ดสามารถกินได้นอกกาลเวลาป่วยนะ
ไม้รากไม้เมล็ด
ปลาทู สาหร่ายบางชนิดที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารอย่างเงี้ย
ถั่วเขียวต้มน้ำตาล
อย่างเงี้ยได้เป็นเมล็ดแต่ต้องป่วยนะถ้าไม่ป่วยกินไม่ได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นหลายคนไม่เข้าใจว่าเวลาป่วยเนี่ยพระฉันข้าวกลางเย็นไม่ได้ ถ้าป่วยเนี่ยต้องกินยาขอกินข้าวหน่อยละกันอันนี้ผิดวินัยพระพุทธเจ้าเนี่ยบัญญัติยาวัคชีวิตไว้ให้กินได้นอกการเช่นเนี่ยอย่างเนี้ยสาหร่ายก็ได้สาหร่ายบางชนิดเนี่ยต้มน้ำแต่อย่าไปปรุงอะไรที่เกี่ยวข้องกับอาหารถั่วอย่างเงี้ยเยลลี่ปีโป้เนี่ยกินได้หมดเลยเพราะพวกนี้ทำจากสาหร่ายทะเลก็เอามาเป็นเจลาตินอย่างเงี้ยว่านหางจระเข้
อ๋อ
อย่างนี้ได้เลย
โอ้ตายเป็นความรู้นะงั้นวุ้นก็ถวายได้เพราะวุ้นก็มาจากสาหร่ายทะเล
ถูกต้องวุ้นเจลาตินที่ไม่ได้ทำจากไขมันสัตว์เนี่ยอันเนี้ยสามารถถวายได้เลย
วุ้นมะพร้าว
ได้
ถวายเป็นลูกเลยมื้อเย็นอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้แต่พระจะฉันได้เฉพาะวุ้นไงถวายลูกกะเพราไม่ได้กินลูกกะเพราไม่ได้ไปขูดเอาเนื้อไม่ได้
เนื้อมะพร้าวไม่ได้ เอาเหรอ
เปลือกไม้รากไม้ใบไม้เมล็ด
แล้ว วุ้นกะทิ
กะทิไม่ได้
อ่ะทำไมอ่ะ
ก็มันเป็นกะทิไงมันไม่ได้กะทิมันเป็นอาหาร
มันไม่ได้มีเนื้อนะมันเป็นน้ำแล้ว
แต่อย่างนี้ก็กินน้ำมาม่าได้สิ ต้มมาม่ามากินน้ำมาม่าก็ซดมาม่าไม่เอาเส้นอย่างนี้เหรอ
<laughs> ยอมแพ้ <laughs> เออจริงนะ
นี่ใช่มันไม่ใช่ว่าแค่เครื่องดื่มนมก็ไม่ได้นะ
อ๋อนมไม่ได้หรออ้าวเห็นเขาบอกว่าไมโลโอวัลตินใส่นมได้
ผิดหมดเลยนมจัดเป็นอาหาร
เหรอ
นมไม่ได้ ไม่ได้เลยคนเข้าใจผิดแต่น้ำเต้าหู้เนี่ยได้เพราะทำจากถั่วเหลือง
งั้นก็แสดงว่าลูกหลานใครบวชก็กลัวหิวก็เอานมเป็นกล่องกล่องไปถวายนี่ผิดนะ
เราถวายไม่ผิดแต่พระน่ะฉันไม่ได้
เอาพระอาจจะไม่มีความรู้ไงพระบวชใหม่
ไม่ได้พระต้องรู้สิบวชต้องรู้ธรรมวินัยของคณะสงฆ์
เหรอ
ฆราวาสเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่เคยห้ามเลยอยากจะถวายอะไรอะไรได้หมดแต่พระต้องรู้จักเวลาในการกินในการขบฉัน
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าพอเรารู้เราทำผิดเสร็จแล้วเราไปปลงอาบัติได้ไหม
ได้เป็นการประจานตนเองไง
เออ
ประจานว่าตัวเองเนี่ยไปทำเร็วทำชั่วอะไรมาดังนั้นอยากไม่อยากประจานอย่าทำผิดไม่ใช่ว่าไปปลงอาบัติแล้วอาบัติหายการปลงอาบัติเป็นการประจานตนเองเพื่อสำรวมระวังไม่กลับไปทำอีกแล้วประจานตนเองกับพระภิกษุรูปหนึ่งเพื่อให้พระภิกษุรูปนั้นเนี่ย
อ๋อ
คอยคำนาบเราคอยขลาบเราว่าเอ้ยคอยสังเกตว่าอย่าทำอีกนะ อย่าคอยตักเตือนเราเพราะนั่นคือหลักเหตุผลของการปลงอาบัติ
อืมอุ้ยไม่ง่ายนะการไปบวชเป็นพระ
ไม่ง่ายไม่ง่ายเป็นไหมล่ะเอาไหม
ค่าศีลเท่าไหร่อ่ะ
ก็ถ้าในยุคปัจจุบันเขาก็เรียกกันว่า227แต่ความเป็นจริงเนี่ยในพระวินัยบัญญัติทั้งหมดเลยนะ 3,000 กว่าข้อ
โอ้โหแล้วจะเดินยังไงอะ3,000 ข้อจะเยื้องไปหน่อยก็ผิดตอนนี้ก็ผิดอะไรเงี้ย3,000 ข้ออาจารย์เบียร์แค่8เหรอ
ใช่ถ้าฆราวาสเราก็เต็มที่ได้แค่8ข้อถ้าเป็นพระเนี่ยก็ต้องยิ่งขึ้นไปเพราะว่ามีกฎข้อปฏิบัติมากขึ้น
คนทั่วไป5ยังไม่ครบเลยนะ
ก็ต้องฝึกสำรวมระวังให้มากขึ้น
เหรอ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ครบยัง5
ไม่ครบ
เอาไปทำอะไรไปโดนเรื่องอะไรมาล่ะ
ฉันโกหกชอบลมทั้งวัน
<laughs>
ด่าคนทั้งวันฉันก็ไม่ครบแล้ว
ด่ายังไม่เป็นผิดศีลห้า
เหรอ
ต้องโกหกถึงผิดศีลห้า
อ๋อฉันก็โกหก
เอาแล้วไปโกหกทำไมล่ะ
ก็บางทีฉันไปไหนทุกคนชอบถามไปไหนมา
เปล่า
เปล่าฉันอะไรอย่างเงี้ยก็ฉันไม่อยากให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัวนี่ถือว่าผิดแล้วใช่ไหม
<laughs> ผิดแล้วก็อย่าไปพูดว่าเปล่าก็พูดว่าไปทำธุระ ก็เราทำธุระจริงอย่าไปโกหกว่าไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่คนบางคนมันก็ถามน่าเกลียดนะเดินออกมาจากห้องน้ำไปไหนมามันก็เพิ่งออกจากส้วมมาถามทำไมอุ๊ยอาจารย์กินข้าวเยี่ยมพูดเรื่องส้วมขอโทษ
<laughs> ได้ไม่เป็นไรพูดไปเลยเอาตะหลิวตีปากมาสิตะหลังก็พกไปด้วยเวลาใครถามละลวบละล้วงเยอะเกินไป
ค่ะ เหมือนอาจารย์ใช่ไหมพกกระโถนตลอด
อาจารย์ไปอย่าพกกระโถนเลยเห็นไหมใครถามอะไรไม่ดีตีปาก
ใช่แล้วไปออกรายการดังๆเขานะเอากระโถนไปวางไว้ตรงข้างเอ้ยดูยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
แม้รายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาไปวางเหมือนกันนะ
เขาก็จะเอาฟาดพิธีกรด้วยทำไม่น่ารักอ่ะ
<laughs>
อาจารย์กินได้หมดจะแฉะหมดแล้วนั่นน่ะคือลืมถามไป
เออ อืม
ลาบพอกินได้ไหม รสชาติทุเรศไม่มากใช่ไหมคะ
อร่อยอร่อย
อ๋อโอเคค่ะโอ้ยปลอดภัย <laughs> แต่ขอโทษนะคะอย่าไลฟ์ตอนเย็นนะแล้วมีวิพากษ์วิจารณ์ลาบใช่ไหม <laughs>
เดี๋ยวจะยิ่งศักดิ์กลับก็ด่าแล้ว
โอ้ย
<laughs>
นั่นเป็นอย่างนั้น
อืม
นะคะ อาจารย์ทานวันละสามมื้อเอาวันละมื้อเดียวเนี่ยกับข้าวต้องได้หลายอย่างไหม
แล้วแต่บางวันก็อย่างเดียว
อ๋อเหรอ
บางวันก็สองอย่างแล้วแต่แม่ทำอะไรให้
แล้วถ้าเกิดมีคนเขาอยากให้อาจารย์เบียร์ชิมอาหารเขาก็เอามาให้ขับรถมาจอดให้ก็มีใช่ไหม เหรอ
มันก็มีเอามาให้
เมื่อกี้เขาให้ปลาทูอ่ะ
อืม
เขาคงคิดว่าอาจารย์เบียร์กินปลาทูสดนะ เขาไม่ทอดเขาไม่นึ่งเขาเอาปลาทูสดแช่แข็งมาให้
เขาเป็นโรงงานปลาทู
เอาเหรอ
เขาจะมาทอดอะไรล่ะ
นึกว่าเขาจะคิดว่าอาจารย์เบียร์ชอบทานอะไรสด
เขาเป็นเจ้าของโรงงานปลาทูนี่ตลาดหนองจอกนี่เขาก็เลยเอามาให้สดๆเขาบอกว่าเผื่ออาจารย์ยิ่งศักดิ์เอามาแล้วจะไม่ได้เอาประกลับไปด้วย
ๆอ๋อ ไซส์ใหญ่มากเลยนะ
แต่ใหญ่ใช่
ปลาทูอวบมากเลย
อืม
คือปลาทูสดใช่ไหมคะตัวใหญ่
เขาเรียกสดไหมอย่างเงี้ย
สด สดครับ
มันแช่แข็งมาเขาเรียกสดไหม
ไม่ใช่มันอืดบวมนะคะ <laughs> ถ้าเจ้าของก็ดูอยู่ก็จะว่ายังไง
เออเขาน่าจะดูอยู่แหละเนี่ย
เขาไม่ได้ดูหรอก ปลาทูเน่าก็บวมได้นะ <laughs> ไม่ค่ะสดแช่แข็งดูน่ากินถ้าอาจารย์คิดถึงว่าถ้าเขาเอามาให้อาจารย์เบียร์จะเอาปลาทูมาทำอะไรกินนะ
<laughs> ก็อย่างที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกต้มเค็มอะไรนะแม่อาจารย์ก็ทำเป็น
มีสองอย่างเนาะ
ต้มยำอะไรอ่ะ
ต้มเค็มแบบ เค็มๆนิ่มๆกับอีกแบบหนึ่งเป็นแบบต้มส้ม
อืม อืมต้มส้ม
แดดเดียวก็ได้
อืม
แดดเดียว
ได้หมด อืม
แต่แดดเดียวแช่แข็งแล้วไม่ได้ละ
อืม
ใช่ไหมมันน้ำมันออกไปแล้วมันละลายมันเละละ
อืมเดี๋ยวต้องแช่แข็งใช่ไหมเนี้ย
มันแดดเดียวไม่ได้ละ แช่แข็งเลยทำอะไรไม่ได้แล้ว
อืมมันแช่แข็ง
ของเราออฟทีวีก่อนใช่ไหมค่ะโอเคประเดี๋ยวเรารออาจารย์ กินขนม นั่งคุยไปเรื่อยๆ
ได้
คุณผู้ชมทางบ้านอยากถามอะไรมีไหมคะได้พบกับอาจารย์เบียร์แล้วเดี๋ยวเรียนถามให้ค่ะ
อาจารย์ครับเขาถามว่าเค้กอาจารย์เนี่ยซื้อที่ได้ที่ไหนครับ ราคาเท่าไหร่
พูดเลย
ว้าย
คนดู20,000กว่า
ไม่เหมาะสมที่จะมาโฆษณานะคะเดียนไม่ชอบถ่ายอิน ตามไปที่ยิ่งศักดิ์ฟู้ดดีกว่าในนั้นเดียนมีตะกร้ามีอะไรด้วยหรือไม่รู้เป็นอะไรนะคะเดียนเป็นคนไม่ค่อยชอบมาขายของที่หน้าบ้านคนอื่นเดียนมีความรู้สึกว่าเดียนไม่น่ารักอะอาจารย์เบียร์ว่าจริงไหม
อืม อืม เหมือนคนขำอ่ะ
คือเดียนไม่ได้อยากยัดเยียดการค้าการขายสนใจช่วยเดียนอุดหนุนไปที่หน้าบ้านเดียนนะคะยิ่งศักดิ์ฟู้ดค่ะพูดดีมากอาจารย์เบียร์
อืม อืม
น่ารัก
ยิ่งศักดิ์ฟู้ดคือที่ไหน
ฮะ
ที่ไหน
ยิ่งศักดิ์ฟู้ดที่ไหนก็ในโทรศัพท์สิยิ่งศักดิ์ฟู้ดอาจารย์เบียร์ก็ถามอ๋อทำไมอาจารย์ถามอย่างนี้อ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่า TikTok Facebook อยู่อันไหน
ทุกอันเลยทุกแอปพลิเคชันใช้ชื่อยิ่งศักดิ์ฟู้ดฟู้ดที่แปลว่าอาหารนะคะไม่ใช่ฟู้ดที่แปลว่าเท้านะคะ
อ๋ออันมาโอเค
ดำฟ้าแดง
หมดค่ะ
มีทุกบ้าน
เดียนมีทุกบ้านค่ะชื่อเดียวหมดเลยค่ะ
พิมพ์เข้าไปใน Google จบ
ใช่เจอหมดเลยทุกแอปนะคะ
ยิ่งศักดิ์ฟู้ดภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
ภาษาอังกฤษสิ
โอเค
ภาษาไทยมันตั้งชื่อไม่ได้นะ
สะกดให้มันด้วยเนี่ยมันเป็นสะกดไม่ถูกกันเนี่ย
ค่ะ YINGSAKFOOD ฟู้ดที่แปลว่าอาหารค่ะ
คนบอกว่าเป็นการคุยที่มีความสุขได้สาระและเสียงหัวเราะ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะโอ้ยมีคนพิมพ์ยิ่งศักดิ์ฟู้ดให้ฉันแล้วในทุกอันเลยน่ารักอ่ะ
พิมพ์ให้เขาหน่อยพิมพ์ให้เขาหน่อย
ใช่ใครพิมพ์ชื่อยิ่งศักดิ์ฟู้ดถูกนะคะ
น้องกุ้งน้องกุ้ง
น้องกุ้งเหรอคะใครคือน้องกุ้งคะ
แอดมินครับ
อ๋อแอดมิโนน่ารักจังเลยอ่ะ
แอดมินอยู่ต่างจังหวัด
เดี๋ยวแบ่งทองหยอดให้เม็ดหนึ่ง <laughs> ปกติอาจารย์ทานข้าวเช้าก่อน 11 โมง
ปกติจะทานประมาณ7 โมง 8 โมง
อุยตายวันนี้ช้ามาก
ไม่เป็นไร
เรียนขอโทษเพราะไม่คิดเลยนะคะว่าบ้านอาจารย์เบียร์จะอยู่แบบ ไกลโพ้นขนาดนี้
ไกลจริงแต่ละคนมาก็บ่นกันหมดว่าไกลมาก
ทำไมอาจารย์เบียร์ต้องมาอยู่ไกลขนาดนี้ล่ะ
ต้องถามโคตรพ่อโคตรแม่อาจารย์นะ
มีคนถามว่าบ้านอาจารย์เบียร์อยู่แถวไหนบอกได้ไหม
บอกได้ไหมอ่ะ
อยู่หนองจอก
จะมายืมเงินเหรอคะหรือว่ายังไงคะ
เวลาจะมาให้นัดก่อนเพราะว่าถ้ามาปุ๊บมันต่างคนมันต่างมากัน
นัดก่อน เข้าไปในเพจในทั้งหมดแล้วก็นัดหลังบ้าน
อืม อืม
แล้วก็พูดคุยกันก่อนที่จะเดินทางนะคะอาจารย์จะได้แชร์โลไป
อืม
เรามาคุยกันเรื่องธรรมะ
อืม
เรื่องอื่นไม่นัดคุยใช่ไหม
ไม่คุย
เหรอ
เรื่องอะไรอ่ะเช่น
ก็ไม่รู้เห็นอาจารย์ก็นั่งพูดก็ถามมี3 ผัว 4 ผัวหนูจะเลือกผัวคนไหนเขาก็ยังกล้าถามอาจารย์น่ะ
ก็ธรรมะ
นั่นเหรอธรรมะเหรอโอ้จริงเหรอ
ธรรมะคือการใช้ชีวิตไง
อ๋องั้นก็ถามได้ทุกเรื่องนะ
อืม อืม
ตายสเปเหล่าสกกระเบือยันเรือรบ
ถามได้หมดอ่ะเขาสรรหาสรรมาถามกัน อันนี้แต่ถามได้นะ
เหรออาจารย์เบียร์
นี่ไง อ่านอันนี้แล้วให้ยิ่งศักดิ์ตอบแทนอาจารย์เนี่ย
อ่านซิไหนอ่านซิ
สอบถามครับกระโถนใช้งานได้จริงไหมครับ
ตอบเลย
มาสิเดี๋ยวจะฟาดให้ดู ใช้ได้ไหมตอบแบบนี้
ได้
เหมือนอาจารย์เบียร์เลย
<laughs> ตอบแทนเลยวันนี้ตอบแทน
<laughs> ตอบแทนก็มาสิเดี๋ยวจะเอากระโถนฟาดให้ดู
เดี๋ยวช่วยกันดูคำถามมาถามเอา
มีคำถามอะไรอีกคะ อย่าถามอะไรน่าเกลียดนะฉันเป็นคนพูดจาแรงๆไม่เป็นพูดเป็นแต่ซอฟ
ก็จะสำลักข้าว
<laughs>
หาคำถามไม่เจอนะ
คำถามไม่เจออู้แต่รวดเร็วมากเลยทุกจอเลย
แต่มันเยอะมันเยอะ
ตายแล้ววิ่งเร็วมากเลยอ่ะ
ปลาโลมาเป็นปลาไหมครับ
ปลาโลมาเป็นปลาไหมอ๋ออาจารย์เบียร์คำถามนี้ดูดีจังเลยเนาะปลาโลมาเป็นปลาไหมคะ
เอาทีนี้ตอบเลย
ปลาโลมาไม่ใช่ปลาค่ะ
เออ
ปลาโลมาเป็นสัตว์สี่ขาค่ะคุณไม่เคยเห็นหรอคะปลาแสดงไม่เคยเห็นปลาโลมาจริงๆใช่ไหมถึงถามอ่ะ
เออ
ใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม
ได้ได้
<laughs> อาจารย์บาปนะเราโกหกเขา
เฮ้ยไปโกหกสิ
ถ้าบอกก็
ถ้าอาจารย์ตอบจะบอกว่ามึงก็ไปถามโคตรพ่อโคตรแม่มึงน่ะเคยปลาโลมาเป็นยังไงนี่ตอบวิธีการตอบ
เอา ก็เดี๋ยวรู้ค่ะปลาโลมาเป็นปลาค่ะ
เออ
แต่เป็นปลาที่เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ
อืม
ออกลูกเป็นตัวใช่ปะ ปลาโลมาเลี้ยงลูกด้วยนมไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีนม
เลี้ยงลูกด้วยมันเรียกเป็นตัว
ออกลูกเป็นตัวไม่ใช่เป็นไข่แต่ไม่มีนม
เออลูกเป็นตัวอืม ไม่มีนมแต่กินนมไหม
ไม่กิน
<laughs>
อาจารย์เคยเกิดเป็นปลาโลมาไหมอาจารย์รู้ไหม
อาจจะเคยเกิดนะพระเจ้าบอกเราเคยเกิดเป็นมาหมดทุกอย่างนะ
เอาหรอ ไม่ปลาโลมาเป็นปลาออกลูกเป็นตัวถูกไหมคะ
อืม
ใช่
แต่ไม่มีนม
อาจารย์ทั้งสองใครทำอาหารอร่อยกว่ากัน
ก็ต้องอาจารย์ยิ่งศักดิ์สิ เพราะฉะนี้
เดนขอพูดเลยนะคะอาจารย์เบียร์ทำกับข้าวไม่เป็นค่ะ
แบตจะหมด ทำอาหารไม่เป็น
แบตหมด อุ้ย เดี๋ยวเราคงต้องเลิกไลฟ์ใช่ไหมแบตหมด
ไม่ใช่เครื่องเดียวช่องเดียว
น่าจะมีคนเพิ่งเข้ามาถามว่าอาจารย์เบียร์กินอะไรวันนี้
กินข้าวไง ให้กูกินอะไรอ่ะ กินข้าวอาจารย์ยิ่งศักดิ์เขามาทำอาหารให้กูแดกแต่วันเนี้ย
รสชาติเป็นไงครับ
ก็ดีแดกได้ <laughs> แดกได้อยู่แดกได้อยู่
ก็ชอบนะอาจารย์เบียร์ก็พูดอะไรแบบตรงๆจริงใจไม่ต้องซับซ้อนนะ
อืมอืม
บางคนเขาไม่เข้าใจเขาก็บอกว่าทำไมคำพูดกินไม่ได้หรอคะทำไมต้องใช้คำว่าแดก
เขาถามว่าหมูย่างกับหมูปิ้งมันต่างกันยังไงครับ
หมูย่างกับหมูปิ้ง
ต่างกันยังไง
ถ้าย่างนี่นะจะต้องไฟลุมแล้วก็นานถ้าปิ้งเนี่ยสุกเร็วชิ้นเล็ก
อืม
ถูกไหม
ไม่รู้เหรออะไรเนี่ยทำอาหารอ่ะ
ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
แต่ย่าง จริงสิ หมูย่างจะต้องแบบไฟเยอะเตาใหญ่
อืม
ถ้านั่นเรียกว่าการย่าง เปลวไฟต้องมีแต่ถ้าปิ้งเนี่ยไฟลุมๆชิ้นเล็กๆปิ้งก็สุกแล้วแล้วก็สุกเร็วกว่า
อืม อืม อืม
ค่ะ กล้วยปิ้งอย่างเงี้ยไฟแผ่วๆขี้เถ้าเยอะๆไฟลุมๆก็ค่อยปิ้งไปเราไม่เรียกย่าง
อืม อืม
แต่ถ้าไฟเยอะๆจนกระทั่งไหม้เรียกเผาผีค่ะ
น่าจะถามว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่าไข่พะโล้ทำไมดำ
มาฮะ
ก็อาจารย์เบียร์เขาก็ตอบของเขาดำเขายังไม่รู้เลยว่าทำไมถึงดำ ไข่พะโล้ดำเหรอก็ตั้งใจทำให้ดำถ้าไข่พะโล้ขาวเขาก็ไม่เรียกไข่พะโล้ก็เรียกไข่ต้ม
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ซีอิ๊วมันถึงจะดำใช่ไหมบางคนก็เคี่ยวน้ำตาลจนกระทั่งมันเป็นสีน้ำตาลคาราเมล ถูกไหม ถ้าทำไข่พะโล้สีแดงก็ไม่ใช่ก็บอกอันนั้นเป็นไข่แก้บน
อืม อาจารย์ยิ่งศักดิ์ฝากเจอนิกกี้หน่อย
นิกกี้ไหนนิกกี้ณฉัตรเหรอทำไมอ่ะ
มันมานี่แล้วมันมานั่งไลฟ์